ไม่มีปะ นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ่ะ ทีนี้นะครับจาก ครั้งที่แล้วที่ครูพาลงพวกเราเรียนทฤษฎีเกี่ยวกับการเบิกหน้ายางไปแล้วทีนี้ครูพาเรามาเจอของจริงเลย นะครับการที่จะมาเบิกหน้ายางได้นั้นนะครับต้นยางหนึ่งเลยนะครับ ต้องมีขนาดเส้นรอบวง ที่ขนาดความสูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตร นะครับแล้วต้องวัดได้ห้าสิบเซนนะครับอันนี้ต้องได้ห้าสิบเซนปุ๊บแสดงว่าต้นยางต้นนั้นจะใช้ได้แต่ต้นเนี้ยหกสิบเซนใช้ได้ไหม ใช้ได้สินะครับหกสิบเซนที่วัดระดับความสูง
อ๋อเกินห้าสิบเซนเหรอ
ต้องเกินห้าสิบเซนนะครับรู้เนี่ย สามารถเบิกได้ตามมาตรฐานของ กยทนะครับหรือการยางแห่งประเทศไทย อ่าดูนะครับ ไอ้ที่ครูถืออยู่นี้นะครับคือใบความรู้ที่ครูทำมาให้พวกเรานะครับ มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเบิกหน้ายางหน้าหน้าแรก นะครับแล้วมันจะมีวิธีการเบิกไงนะครับทีนี้ไอ้โปสเตอร์เนี่ยครูส่งไปในไลน์กรุ๊ปพวกเราแล้ว นะครับพวกเราไปเปิดแล้วก็ทำความเข้าใจแล้วก็ศึกษามันอย่างละเอียดนะครับซึ่งข้อมูลนี้ครูเอามาจากนะครับ การยางแห่งประเทศไทยนะครับหรือตัวย่อคือกยท อันนี้เขาจะดูแลเรื่องสวนยางโดยเฉพาะ ฉะนั้นมันจะมีวิธีการ ที่เราดูแลยางตั้งแต่เริ่มต้นในเว็บของเขานะเราสามารถไปสืบค้นได้ใน ในเพจของเขานะครับกยท สวนยางนะครับ ทีนี้ เรามาดูต่อ นะครับ นี้การเบิกยางเมื่อกี้ครูบอกแล้วหนึ่งชิ้นงานที่ครูจะให้พวกเรานะครับคือ ครูจะให้พวกเราหนึ่งเทอมเนี่ยหนึ่งเทอมที่เรียนกับครูเนี่ยจะให้พวกเรารับผิดชอบต้นยางคนหนึ่งต้น นะครับเขียนชื่อมาแปะเลย ต้นนี้เรารับผิดชอบนะ หญ้าเยอะรอบๆเนี่ยเราเคลียร์ให้สะอาดมาถึงเช้าๆปุ๊บ ไม่ต้องเข้าโรงเรียนก่อนจับมีดกรีดยางแล้วก็ มากรีดแล้วค่อยเข้าโรงเรียนนะครับทีนี้เราครูจะดูจากวันแรกที่เรากรีดนะครับกรีด อาจจะไม่สวยวันที่สองอาจจะสวยวันที่สามสวยขึ้นเรื่อยๆสี่สวยเรื่อยนะครับครูจะประเมินคะแนนจากความสวยหน้ายางของเราเนี่ย นะครับ นี่คือชิ้นงานหนึ่งชิ้นที่เป็นชิ้นใหญ่สำหรับเทอมนี้นะครับจะได้ว่า ทุกวันก่อนเข้าโรงเรียนเราต้อง มากอดต้นยางเล่นก่อนสักนิดนึง นะครับแล้วค่อยเข้าโรงเรียนโอเคไหมไม่ถึงสองนาทีก็เสร็จเราถือมีดยางมาแก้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 กรีดแล้วก็เข้าโรงเรียนไม่น่าจะรบกวนเวลาพวกเราเยอะหรือถ้ามันอาจจะรบกวนเราก็มาเช้าๆหน่อยโอเคไหมครับ อ่ะทีนี้เข้าเรื่อง เมื่อกี้ครูเคยบอกอ่ะบอกไปแล้วว่าให้พวกเรากรีดที่ระดับหนึ่งร้อยยี่สิบถูกไหมถ้าเป็นมือ มือที่เขาชำนาญเขาก็จะกรีดไปเลยเขาไม่มาวัดอย่างนี้หรอกนะครับแต่เราเป็นมือใหม่เรา ต้องเป๊ะๆหน่อยนะครับถามว่าทำไมต้องมีมาบล็อกว่าความยาวของหน้ายางต้องขนาดนี้ ความองศาของนี้ต้องขนาดนี้มือใหม่นึกออกไหมว่าเป็นมือใหม่อ่ะถ้าจะไปกรีดเป็นพันๆต้นแล้วมันก็จะไม่สวยถูกไหมนะครับอาจจะเฉียงขึ้นเฉียงลงอาจจะไม่ตรงอย่างเงี้ยทีนี้เรามีบล็อกนะครับมือใหม่เขาจะใช้วิธีนี้เลยครับวัดจากพื้นดินมาครูกำหนดให้พวกเราหนึ่งร้อยยี่สิบนะ นะครับแล้วก็ ทำสัญลักษณ์ไว้เลยประมาณนี้ว่าเราจะกรีดประมาณนี้นะ อย่างเงี้ย นะครับติ๊กไว้ เราได้สโคปแล้ว นะครับความสูงขึ้นมาหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับจากนั้นเราก็ลงดาบเลย นะครับลงดาบลงมีดเลยขอมีดกรีดยางนะครับ นะครับทีนี้ข้อควรระวังการใช้มีดกรีดยางมีดกรีดยางเป็นมีดที่คมมากๆนะครับฉะนั้นครูให้พวกเรา ระลึกถึงความปลอดภัยที่สุดเป็นอันดับหนึ่งในการปฏิบัติงานนะครับจังหวะที่เพื่อน ปฏิบัติงานห้ามหยอกล้อมาอยู่ข้างหลังหรือมาแกล้ง ออกไปไกลๆเลยให้เพื่อนเขามีสมาธิในการปฏิบัติงานนะครับทีนี้ดูนะ เราได้สโคป การเบิกแล้วเนี่ยการลงมีด นะครับสำหรับพื้นที่ตรงเนี้ยเราควรไม่มีสิ่งกีดขวาง นะครับ ไม่มีสิ่งกีดขวางเพราะว่าเราต้องเดินเดินปฏิบัติงานถ้ามีกิ่งไม้เราสะดุดล้ม เกิดอันตรายกับเราอีกนะครับ จับมีดกรีดยางนะครับสองมือ จับมั่นๆ นะครับจับมั่นๆอย่างนี้ นะครับเวลาลงมีดแรก มีดแรกนะครับ ตามรอยเส้นเลยนะเรากำหนดไว้ถูกไหมเนี่ยเฉียงประมาณสามสิบองศา มีดแรกลงไปเลยครับ ลงแค่คร่าวๆยังไม่ถึงแก่นน้ำยางก็ได้ นะครับยังไม่ถึงแก่นน้ำยาง เหมือนเราทำรอยไว้ก่อน ทำรอยเพื่อที่เราได้สโคปของหน้ายางถูกไหม นะครับชักลิ้นนิดนึงชักเพราะว่า ชักเพราะว่านะครับเราจะกรีดมาถึงนี่ถ้าเราไม่มีเส้นเนี้ยเราจะกรีดเลยเส้นจะไม่ตรง นะครับรอยกรีดเราจะเฉียงออกมาหรือเนี่ยพอมาถึงนี้เราก็หยุดฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ชัก ชัก อ่าชักเส้นให้มันตรง ฉะนั้นเวลาสโคปเราจะกรีดเรากรีดที่แค่สโคปเนี้ย ลงไปเรื่อยๆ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  นะครับพอหมดหน้ายางปุ๊บเราก็มาขึ้นหน้าใหม่ เรื่อยๆเรื่อยๆไปใหม่ไปใหม่พอครบรอบต้นปุ๊บ เราจะเป็นหน้าสองกรีดทับหน้าเดิมได้เลยเพราะว่า เนื้อยางเขาจะผุดขึ้นมาให้เรากรีดใหม่ได้เราก็กรีดได้อีกรอบนึงนะครับต้นยางต้นหนึ่งกรีดได้ถ้ากรีดดีๆแล้วดูแลดีประมาณสามสิบปี นะดูต่อนะพอเราได้ เส้นนี้ปุ๊บ เส้นสโคปปุ๊บทีนี้เรากรีดนำท่อน้ำยางครับระหว่างกรีด ปักมีดลงไปเนี่ยนะครับ เราต้องกินเนื้อไม้เข้าไปให้ใกล้กับแกนไม้เยอะที่สุดรู้จักแกนไม้ใช่ไหม ในต้นยางจะมีแกนไม้แล้วก็จะมีเปลือก นะเรากรีดไปในเฉียดเกือบเกือบถึงแกนไม้แต่ไม่ถึงแกนไม้นะ ถ้าถึงแกนไม้ปุ๊บเขาเรียกว่าหน้ายางบาด นะครับเวลาฝนตกมาหน้ายางจะเน่านะครับเวลากรีดไปสักพักหนึ่งหน้ายางมันจะปูดอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะถึงแกนยาง มันจะปูดขึ้นมาแล้วพอจะกรีด ทับหน้าซ้ำ มันจะกรีดลำบากเพราะมันจะไปเจอ ตอไม้แล้วก็ทำให้หน่อมีดเนี่ยเราหัก นะครับ ดูต่อนะ เราได้ รอยทำเป็นสัญลักษณ์ปุ๊บเราลงเลย ลงให้ถึงท่อน้ำยางเลยนะครับเวลาลงนะครับเราปัก มีดลงไปเนี่ย จึ๊กหนึ่งก่อน งัดขึ้นมานะครับให้ได้สโคป พอได้สโคปปุ๊บ ซอยมีดเลยครับ ให้ถึงแกนไม้ที่สุด พอมาถึงนี้ปุ๊บงัดขึ้นนิดนึง นะครับตรงลิ้นเนี่ยชักนิดนึงให้มันเป็นร่องเพราะว่าเราจะตอกลิ้นยาง นะครับประมาณนี้ น้ำยางไหล นะครับขนาดเรากรีดเวลาเนี้ยนะครับน้ำยางไหลขนาดนี้เลยนะครับทีนี้นะพอได้สโคปประมาณนี้แล้วชักลิ้นลงมานะครับเวลาตอกลิ้น นะครับลิ้นยางขอลิ้นยางหน่อย นะครับ ลิ้นยางเนี้ยเพื่อที่จะ เอามาตอกลงเนื้อไม้แล้วก็ลองรับน้ำยางลงถ้วยถูกไหม นะครับลิ้นยางเนี่ยควรจะห่างจากหน้ายางประมาณสามสิบเซน นะครับ เพราะเราไม่ต้องมาขยับบ่อย ประมาณสามสิบเซน เนี่ยประมาณนี้พอดีเลยนะครับ สามสิบเซนเราตอกไปเลยครับ ตอกตรงเนี้ยนิดนึง เฉียงนิดนึงนะ นะครับ แล้วลวด ลวดยาง นะครับ ลวดยางควรแขวนห่างจากลิ้นยางสิบเซน นะครับประมาณสิบเซนประมาณเราก็ได้ไม่ต้องเป๊ะนะครับ มัดเลยครับมัดพอหลวมนะ ไขว้อย่างเงี้ย นะครับไขว้พอหลวม นะครับ จากนั้น จอกยางรองเลยครับ กรีดแล้วเบิกหน้ายางเสร็จแล้วต้นหนึ่งนะครับถามว่าทำไมความห่างระหว่างถ้วยยางกับลิ้นยางทำไมต้องสิบเซนนะครับถ้าเราชิดเกิน ชิดเกินมันก็จะ ทำงานลำบากเพราะว่าหน้ายางจะขยับลงเรื่อยถูกไหมเราจะกรีดขยับลงเรื่อยๆเรื่อยๆเราต้องมาขยับลวดบ่อยนะครับแต่ถ้าเราลองลองเอาถ้วยน้ำยางต่ำเกิน นะครับเวลาลมพัดมามันก็จะพัดน้ำยางที่กำลังหล่นเนี่ยปลิวหล่นออกจาก ถ้วยออกก็ไม่ลงถ้วยอีกนะครับประมาณนี้นะครับมีใครสงสัยอะไรไหมเดี๋ยวครูจะให้พวกเราปฏิบัติเลยนะวันนี้ซ้อมตอนต้นนี้ ซ้อมกรีดซ้อมกรีดซ้อมกรีดใครที่ครูเห็นแววว่าเบิกได้ครูก็จะให้ไปเบิกต้นของตัวเอง